สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ งวดประจำวันที่ สิบสาม นะครับผมพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หวยลาวสตาร์ของเรานะครับพี่ๆก็สายรูดเนาะเดินดีมา สอง วันแล้วนะครับ ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับพี่ๆเนาะ หวยลาวสตาร์ให้ศูนย์กับหกนะครับผลที่ออกสองแปดหนึ่งกับ สองหกนะครับใครรูดที่หกเข้าไปที่สองหกนะครับนอเน้นหกสาม หกสี่เนาะเข้ามาสองหก นะครับแต้มเดียวเองนะครับ ลาวสตาร์ให้สี่กับศูนย์นะครับผลที่ออกสี่ เก้า สาม หก สี่ ศูนย์ไม่มาใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกสี่นะครับ ส่วนอีกหน้านะครับพี่ๆเนาะ อืมไม่ใช่ส่วนอีกหน้าส่วนวันที่สิบสามนะครับ ส่วนวันที่สิบสามก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณมีหลุดมีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆก็ได้ตัวเด่นนะครับเหมือนเดิมเนาะ หกกับศูนย์นะครับรูดไปที่เลขหก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดนะครับสามตัว ศูนย์หกหนึ่ง เมื่อวานนี้สองหกนะครับวันนี้ก็ขอให้มา หกหนึ่งก็แล้วกัน นะครับตัวเน้นตัวเจาะหกหนึ่ง หกแปดแล้วก็ศูนย์สองนะครับ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับให้ไปที่เลขสองกับ เลขแปดนะครับผม รูดไปที่เลขแปด แปดสาม แปดหก แปดเก้า สองสาม สองหก สองเก้านะครับ สามตัวสองแปดหก นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ขอให้แนวทางเนาะมาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับปังๆอย่างต่อเนื่องนะครับพี่ๆคลิปนี้สวัสดีครับ